ดอกเตอร์เหยิน Channel ช่องกีฬาน้องใหม่ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกท่านกลับมาอีกครั้งกับช่องดอกเตอร์เหยิน Channel ครับก่อนอื่นครับต้องขออภัยทุกท่านกันก่อนเลยครับที่ไม่ได้ลงคลิปมาประมาณ 4 วันครับเนื่องจากว่ากระผมเนี่ยครับเดินทางไปพักผ่อนนิดนึงครับที่ต่างจังหวัดครับและกลับมาวันนี้ครับผมจะขอมาพูดถึงแท็กติกครับในเกมระหว่างซาสซูโอโลกับเอซีมิลานนะครับทั้ง 2 ทีมใช้แท็กติกกันอย่างไรครับเกมนี้ครับต้องบอกเลยครับว่าน่าสนใจเป็นที่สุดครับนี่คือรายชื่อครับตัวจริงเลยครับของทั้ง 2 ทีมครับโดยเจ้าบ้านใช้ระบบ 4-1-4-1 ครับคอนซิญี่ครับเป็นผู้รักษาประตูครับแบ็คขวาเป็นโทยันครับเซนเตอร์ฮาฟครับใช้เป็นทางด้านของมาร์ลอนครับจับคู่กับทางด้านของแฟร์รารี่นะครับแล้วก็แบ็คซ้ายครับเป็นโรเจริโอนะครับแดนกลางครับมีการเปลี่ยนแปลงครับเพราะว่ามานูเอลโลคาเตลลี่เนี่ยติดโทษแบนครับเช่นเดียวกับโอเบียงครับนี่จะเป็นโอกาสของมักซิมโลเปสครับแล้วก็ทางด้านของบูราเดียครับที่ได้โอกาสในการเล่นแทนครับส่วนแนวรุกใช้เป็นทางด้านของแบราร์ดี้ครับกับยูริซิตครับยืนทางด้านริมเส้นนะครับแล้วก็ฮาเมดจูเนียร์ตราโอเล่เล่นตำแหน่งหมายเลข 10 ส่วนเดอเฟลครับเล่นหน้าเป้าครับทางด้านเอซีมิลานครับมาในระบบเก่งครับ 4-2-3-1 ครับนาทวานคือดอนนารุมม่าครับแบ็คขวาเป็นดาวิเดคาลาเบรียนะครับเป็นคาลูลูครับจับคู่กับโรมันโญลี่และแบ็คซ้ายคือเตโอเอร์นันเดสครับคู่กลางครับเป็นโตนาลี่ครับจับคู่เคสซิเย่ครับส่วนตำแหน่งปีกขวาเนี่ยคือเซเลเมเกอร์ครับซ้ายเป็นคานาโนกลูและกองตัวรุกครับคือบราฮิมดีอาร์ตครับขณะที่กองหน้าตัวเป้าคือทางด้านของราฟาเอลเลเอาครับในเกมนี้นะครับสำหรับจังหวะครองบอลเนี่ยซาสซูโอโลครับมีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยครับและด้วยระบบการเล่น 4-2-3-1 ของมิลานนี่เองครับที่ทำให้ครับซาสซูโอโลเนี่ยใช้กองกลางเพียงแค่คนเดียวครับในการยืนหน้าแผง back four ของตัวเองครับและคนนั้นก็คือหน้าของบูราเดียครับกองกลางอีก 2 คนครับของซาสซูโอโลนะครับทั้งตราโอเล่กับโลเปสเนี่ยครับพวกเขาทั้งคู่ครับจะไปยืนระหว่างมิดฟิลด์ตัวกลางกับปีกของมิลานครับเพื่อเป็นตัวเลือกในการเล่นบอลระหว่างลายครับซึ่งหากกองหลังของซาสซูโอโลครับไม่สามารถต่อบอลผ่านแนวรับของมิลานได้เนี่ยจะมีกองกลางครับที่ยืนสูง1รายครับลงมาช่วยครับตามภาพที่เห็นดังนี้เลยครับที่ตราโอเล่เนี่ยลงมาต่ำครับเพื่อเล่นกับแฟร์รารี่ครับนับเป็นการเล่นที่สำคัญครับเมื่อต้องเจอกับทีมที่ตั้งรับต่ำครับเพราะมันเป็นการดึงตัวประกบให้ออกจากตำแหน่งครับในการป้องกันไม่ให้บูราเดียครองบอลครับซึ่งเขาเนี่ยเป็นกองกลางเพียงแค่คนเดียวครับที่ยืนหน้าแผงเกมรับเนี่ยปิโอลี่ครับใช้เลเอากับบราฮิมครับในการประกบบูราเดียครับแต่ในขณะเดียวกันครับทั้งคู่ครับก็จะ pressing สูงใส่เซนเตอร์ของซาสซูโอโลด้วยเหมือนกันโดยลักษณะของการ pressing ครับคือกองหน้าคนไหนครับอยู่ใกล้เซนเตอร์ตัวครองบอลมากที่สุดเนี่ยคนนั้นจะต้องตามไป pressing ครับส่วนตัวไกลอีกคนหนึ่งครับจะต้องตามไปประกบทางด้านของบูราเดียครับภาพนี้ครับคือจังหวะที่ผมพยายามจะบอกครับว่าคู่กองหน้าของมิลานครับมีการ pressing ที่เป็นระบบ มากๆครับในแดนหน้าอย่างจังหวะนี้ครับที่บราฮิมดีอาร์ตครับลงมาตามประกบบูราเดียครับและเลเอาออกไป pressing ใส่เซนเตอร์ของซาสซูโอโล่ครับและจากสถิติครับในเกมนี้เนี่ยบูราเดียได้สัมผัสบอลเพียงแค่ 40 ครั้งเท่านั้นครับซึ่งถือว่าน้อยมากๆครับเมื่อเทียบกับการจ่ายบอลของซาสซูโอโล่ในเกมนี้ครับที่สูงถึง 596 ครั้งครับและระบบการเล่นของมิลานครับจริงๆเกมนี้เนี่ยดูเหมือนจะเป็นระบบ 4-4-1-1 ด้วยซ้ำไปครับปีกของมิลานครับอย่างคาร์โนกลูกับเฟลเมเกอร์ครับพวกเขามีหน้าที่ในการ pressing ฟูลแบ็กของซาสซูโอโล่ครับส่วนบราฮิมกับเลเอาครับมีหน้าที่อย่างที่บอกไปครับก็คือตามประกบทางด้านของบูราเดียแล้วก็ตาม pressing เซนเตอร์ฮาล์ฟของซาสซูโอโล่ครับขณะที่เคสซิเย่กับโตนาลี่ครับสองคนนี้ก็ตามประกบกองกลางของซาสซูโอโล่ที่ยืนสูงกว่าบูราเดียครับซาสซูโอโล่มีปัญหามากๆครับกับเกมนัดนี้ครับเพราะว่ามิลานเนี่ยลงไปรับต่ำครับและอัดตรงกลางอย่างแน่นหนาครับซาสซูโอโล่ครับแก้ไขครับด้วยการให้กองกลางที่ยืนสูงของพวกเขาครับดึงกองกลางของมิลานครับให้ออกจากตำแหน่งครับการเล่นในลักษณะนี้ครับทำให้กองหน้าตัวเป้าของซาสซูโอโล่เนี่ยมีพื้นที่ในการลงต่ำมารับบอลมากขึ้นครับอีกทั้งครับยังดึงกองหลังมิลานครับให้ออกจากตำแหน่งได้อีกด้วยครับภาพนี้ครับคือภาพที่ผมพยายามอธิบายถึงการเล่นของซาสซูโอโล่ครับในการเจาะแนวรับมิลานครับตราโอเล่และโลเปสครับฉีกตัวออกไปทางด้านข้างครับนี่ทำให้กองหน้าของซาสซูโอโล่เนี่ยลงมาต่ำได้ครับและนับว่าเป็นกลยุทธ์ที่ดีเลยครับของซาสซูโอโล่ครับเพียงแค่ว่าครับตัวริมเส้นของซาสซูโอโล่เนี่ยยืนห่างจากกองหน้าตัวเป้ามากเกินไปครับเพราะฉะนั้นแล้วครับแทคติกการเล่นเกมรับของมิลานเนี่ยจึงถือว่าได้ผลไม่น้อยครับในการเล่นเกมโต้กลับของมิลานเนี่ยครับพวกเขาใช้นักเตะ 4-5 คนครับในการเล่นเกมรุกส่วนอีก 5 คนครับคือไม่ขึ้นเลยครับในจังหวะเล่นเกมรุกครับปีกด้านข้างกองกลางตัวรุกและก็กองหน้าตัวเป้าเนี่ยครับคือคนที่เติมขึ้นไปครับและในบางครั้งครับก็จะมีมิดฟิลด์ตัวกลางอีกหนึ่งคนครับที่เติมขึ้นมาด้วยครับอย่างจังหวะนี้ครับที่โตนาลี่ครับแย่งบอลไปได้ครับและก็มีนักเตะถึง 4 คนครับที่พร้อมวิ่งขึ้นหน้าครับและพร้อมที่จะฉีกแนวรับของซาสซูโอโล่เนี่ยให้ยืนห่างกันมากขึ้นครับโดยหลังจากที่โตนาลี่จ่ายบอลไปแล้วเนี่ยครับเราก็จะเห็นได้เลยครับว่าโตนาลี่เนี่ยดันขึ้นมาครับคอยสนับสนุนครับจากแนวลึกครับประตูที่ 2 ของมิลานเนี่ยครับคือการตอกย้ำครับว่าเกมนี้เนี่ยปิโอลี่วางหมากได้ยอดเยี่ยมขนาดไหนครับมันมาจากจังหวะโต้กลับครับเตโอครับเป็นหนึ่งในนักเตะที่เข้าไปเล่นเกมรุกด้วยครับเขาเลือกที่จะเลี้ยงขึ้นไปครับเพราะว่าตัวรุกอย่างบราฮิมกับคาโนกลูเนี่ยยังยืนอยู่ด้านหลังครับก่อนที่จะเป็นเซเลเมเกอร์ครับ tap in เข้าไปครับสรุปเลยก็คือครับเกมนี้เนี่ยนับเป็นการต่อสู้ที่น่าสนใจของทั้ง2ทีมครับโดยทั้ง2ทีมเนี่ยต่างก็เกรงกลัวครับว่าจะเล่นผิดพลาดกันเองมิลานครับเล่นด้วยการเน้นตรงกลางให้แน่นหนาครับส่วนซาสซูโอโล่เนี่ยถูกบีบให้เล่นอย่างอดทนครับเพื่อหาพื้นที่ที่มีอยู่น้อยนิดครับและจากเกมนี้ครับซาสซูโอโล่เนี่ยไม่ควรรู้สึกผิดหวังครับมันเป็นเพราะสมาธิของพวกเขาเองครับที่ทำให้ทีมเนี่ยไม่ได้อะไรออกมาเลยครับแต่โดยรวมครับพวกเขาเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์ในการเล่นเกมรุกเนี่ยที่ดีไม่น้อยเลยทีเดียวครับและนี่ครับก็คือแท็กติกของทั้งสองทีมครับใครมีข้อเสนอหรือคำติเตียนใดๆนะครับสามารถพิมพ์ในช่องคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับสำหรับวันนี้ครับลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ